ซื้อปลาสลิด
ยายไปไหน
ร้านปลาสลิด
สวัสดีค่ะโอ้โห
ไปแล้วเหรอ
ดีใจจังเลย
ไปแล้วเหรอ
ค่ะหนูเตรียมแล้วเพราะกลัวฝนมาแห้งสวยมากวันนี้ปลาทูไม่มีก็คิดถึงที่สุดในโลกเลย
ก็ฝนมันตกก็เลย
จ้า โอ้โหจำนายสบายดีไหมคะ
สบายดีเหรอ
หนูได้วัคซีนหมดหนูมาแล้ว ขาดนิดเดียวหนูจะเอาอะไรให้เลย บางๆโลขีดได้ไหมคะ จ้ะโลขีดกว่า208ที่เจออะไรเนี่ยม.6 เอ้ยสมัยก่อนมันม.25ค่ะ นี่ค่ะ คนบ้านนอกเรียนได้ก็แค่นั้นนะคะไม่ได้เป็นเจ้าเป็นนายกับเขาหรอก ไม่ได้ไปต่อพ่อแม่เงินน้อยค่ะขอบคุณนะคะ
อันนั้นปิด ค่ะค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ปิดซะเดี๋ยวมันแห้ง
จ้าจ้าจ้า จ้าให้แข็งแรงนะคะ
ปลาสลิดเขามาจากที่ไหนนะสุพรรณเหรอ มาทุกวันพุธ ใกล้ๆปั๊มบางจากแล้วเสร็จแล้วเขาจะเข็นไปไหนต่อ
เขาก็บอกขายแถวเนี้ย
เข็นไปมาแถวนี้ แรร์ไอเทมแล้วเนี่ยต้องมาให้ตรงเวลา